Okey yo.
Besar tu. Pula dah tak nampak.
Tak mau dulu, tak mau pergi. Gak tahu mula.
Tak gerak oh, tak gerak oh eh.
Tak gerak anu satu.
Tahu mana? ลงจับด้วยแหละ เดี๋ยวก็ลงแหละ น้ำแรงมาก วันนี้เปิดอีกแล้วเหรอ เป็นห่วงคนที่บ้านจัง เปิดอีกแล้วครับ วันนี้เขาว่าเปิดประตูประมาณ2 เมตร น้ำแรงหน่อย Tapi dia mengata kot taning tu, air tak hafal lagi taning dia buka balai. Besar-besar siapa dia duduk kot taning kot hilir. Besar-besar wingat je lah, sipai-sipai bagi nak rumah. Air tak hafal dah. ที่ไหนเขื่อนบางลาง ยังปล่อยอยู่ครับ วันที่2หรือรอบ2ครับอีวันที่2การิมไม่ลงจับด้วยเหรอ จะลงเดี๋ยวลงครับ นี่พร้อม ชุดพร้อม ชุดพร้อม <laughs> นี่ให้ได้ตัวใหญ่ๆมาฉลองในปุยุตอ๋ออินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ลงเองยิงไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ
Ya.
ต่อมึง
Eh?
ต่อมึงยะลาท่วมแล้ว อ้าวท่วมแล้วเหรอ ระวังด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้ปลาเยอะไหม ก็เยอะอยู่ ปล่อยอีกแล้วเหรอครับปล่อยอีกแล้ว โซเฟีย
Ya, ya.
Tahu tak kenal ni. วันนี้มีคนได้ปลาใหญ่หรือยัง น่าจะยัง
Ya, besar angin.
คิดว่าปลาตัวใหญ่น่าจะตื่นสาย <laughs> ยะลาท่วมแล้วเข้าเมืองไหมครับ เข้าน้ำเข้าเมืองไม่ได้อ๋อ จับปลาเยอะๆนะเดี๋ยวไปกินด้วยได้เลย คนตกไม่แบไม่ตกวันนี้ ให้นี่ยะโอยะอง ใหญ่สุดพงเมื่อวาน เกือบ200 โลตัวหนึ่ง แต่วันนี้เขาเปิดประตู2 เมตร คิดว่าปลามันไม่กระทบก้อนหิน <laughs> อีเกตุกงดอตุมะบาตูอะไรใหญ่สุดที่ได้กิโลเกือบ200 โลเมื่อวาน จะปล่อยถึงวันไหน
Mata
Banyak hari lagi yo, masa banyak hari yo, air kau tambah mata no. Ya air hak lepas dengan air hak masuk tu, banyak air hak masuk lagi pada air hak lepas ni.
Ni sana
ก็มีบ้างผู้ใส่แมส แต่ ถ้า dapat orang igak tu kalau bakar meh tak gerak, nak nyawa tak ada. ภาษานุยูก็ได้ครับภาษานายูสนายูโอ้สนายูนายูนายูกันนายูกันนายู Yo air hak masuk tu yo banyak puluh cabai, ratus cabai boleh jadi. Yo air hak masuk tu kecil udah 100%. Lepas tu air hak lepas ni ada 10% boleh tak tahu. แล้วน้ำที่เข้านั้นน้ำมาจากไหน มาจากมาเลเริ่มตั้งแต่มาเลปาฮาลาฮาลาบาลากม29บ้านแหร นับแต่ทางโตถึงเบตง น้ำมาที่นี่หมด
Apa ni?
อายุ พูดถึงอายุ น้ำจากเขามาเลเยอะจริงใช่น้ำจากมาเลเยอะมาก ป่ามาเลป่าฮาลานู่นเลย วันนี้ขอให้แบได้นะครับขอบคุณครับได้แล้วหนึ่งตัว อยู่ที่นู่นดู นั่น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 ที่เห็นนั่นนั่นนั่น นั่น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 แหละตัวนั่นแหละที่ได้
ขาว
ขาวๆนั่น <laughs> ประมาณ12 กิโลประมาณนั้นเลย12 กิโลเลยฮะซื้อ boleh tak tu? Tak boleh. ได้แล้วตัวหนึ่ง Yo bukan ikan tak ada ni, yo ikan segar deh. Ikan ada tumah batu, ho tak nimbo, yo air banyak. Ikan turun tak ada tumah batu. วันนี้น้ำปล่อยอีกไหมหรือปิดแล้วปล่อย น่าจะอีกหลายวัน Jatuh ke? Banyak naik madu ni. <laughs>
Saya terima
โอ้ คนจับปลาใหญ่เขาจับกันยังไงเพราะปลามันใหญ่น้ำก็แรง โย เบโน yo ike turun pak tinggi dah, yo lepas pak tinggi yo turun yo temah batu, pala yo gi kathop di batu tu yo pening. Bo yo pening tu yo nyuk mari. Yo nyuk mari yo musing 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 timbul, selai timbul selai timbul. Lepas tu orang lek tah ni nampak eh, pas ike tak gerak. Lepas tu tujung pakat peluk orang tiga orang. Kalau sore tak gerak ke. Pakat rakak yo peluk yo tiga orang tu, heret nak darat dek nu. Yo nyuk gi dek nu, yo dah fau duk ambek dek nu.
Ada air sini kamu duk lesok tak ni sini sektor
Eh.
Duk tak ada ni.
Ada juga.
Ada ingat.
ที่ไหนเขื่อนบางลางครับ เขื่อนบางลางบันนังสตา ชัดเจนครับจากบราซิล <laughs> จากบราซิลที่นี่เขื่อนบางลาง Turung lah mungkin nak turun ni พากล้องไปไกล ไกลจากน้ำโม จะขอบคุณมากๆไปใกล้จะขอบคุณใกล้อะไรใกล้ปลาเหรอ มีเรือรอรับอ๋อใช่มีเรือรองรับ ยอไฟฟ้าเหาะไฟฟ้าเครือนึง ยอgaji fau 3 T 4 T mak tu demo duk oyak gak lah. Ya gaji fau nanti ambek fok agak atau fok bune tak gerak ikat ikan lepas tu bune tak gerak nak naik eh. Yo fau tu gi tolong baik eh. Kalau boleh ikan besar tu balik ke nak wi di fau tu ale seko ikan besar tu wi ale 200 น้ำใจeh.
Hei, nak aju.
วิน้ำใจน้ำใจ กลัวมากดูน้ำใช่น้ำแรงมาก น้ำลึกเท่าไหน
Tengok amir hari tu.
<laughs> น้ำลึก รออะไรจ้ารอจับปลา อย่าเพิ่งปิดไลน์นะแบ เดี๋ยวแบตหมดเองอ่ะ ขอดูคนแชร์หน่อยโอ้ย ไม่หานไม่หาน มันเนาะ ปัตตานีน้ำท่วมแล้วใช่เริ่มท่วมแล้วเหรอ Hari dah, hari dah, hari dah, hari dah. Bro, tunggu bro. Gelum, gelum. Li, tunggu li. Tu dah, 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 dah. Tu, li, dah. Dah, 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 dah. Wah, dia tu pula. <laughs> Oh. Turun gaduh nak tak apa muka. Aduh. Tak turun boleh. <laughs> Oh, jawab tak kena. Oh. ที่ไหนก็เขื่อนบางลาง เขื่อนบางลางบานาสตา di Balai อำเภอเนสตาทำไมบางไม่ลง ลงไม่ได้ไลฟ์สดอยู่ ดูไลฟ์จากชลบุรีโอ้ยไกลจัง เสียวบนสะพานคนเยอะเกินใช่ Hok piko ah. Kita makan milih. Kita makan milih. Oh. Apa mu tunggu mundur situ apa ku klik mek kereta. Suis dah rumah, suis dah eh. Ha jadi. Ha. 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 ลุ้นในจอก็ได้นั่นคนดูลุ้นใช่คนดูลุ้น Kita duk lun juga ni, lun dia naik sini ni, dia naik kawasan ni. Seng kau seng. Tak boleh ni. Tujung kau duk ada kayaknya mata belum kau duk ni. Hok sa tak lagi gini. Hok sa naik bawah ni ni. Omo. <laughs> Ramai tengok dia buka dah pintu ni ni. Mari lagi. Mari lama sekali dah.
Nak klik lagi kosong takut punah fong. Beli. <laughs> Beli boleh ekor. Lepas tu tujuh air yang terbasah turun. Oh. Beli. Saya malu. ดูจากไลฟ์สดดาวอังคารโอ้ยเป็นไงบ้างดาวอังคารช่วงนี้น้ำท่วมดูว่ากำลังแรงดาวอังคารดูแชร์เลยใครอยากแชร์แชร์ได้เลยไม่รู้สะพานจะหักไหมบอกลีรายงานตัวหน่อยคนดาเลเปมีไหมไม่รู้คนดาเลเปมาเซปลาเอาไปทำเมนูอะไรมาเซบdahแกงเผ็ดapa itu dak batu ki panggil cicah seafood oh อร่อย Mari tu apa hurung tu Li di turun li. Hai tengah noh tu turun dah. Ada yang boleh. Boleh tak? Ada yang boleh. Lakai. Oh malah nak jalan lagi Plato Yai. Jauh.
Bisa pergi bagi tekan straight.
Ikan besar สุดกี่กิโลประมาณ100 กว่ากิโลแบถีบลงน้ำทีถีบลีลงน้ำเหรอที่ไหนนั้นที่ไหนครับเนี่ยเขื่อนบางลางครับผมและเดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศด้วยนะอีแกกมงมีไหมแบมีแกกมงมีบนโน่บนถนนแกกมงตาตาหนูตาแค่ต่อเบลลี่โดดบ้างตาเบลลี่แฟนคลับnak tengok เบลลี่turunแฟนคลับเฮ้ยmu turun ada nak <laughs> turun 45 tu. Ikan duduk tepi tu ya. Aduh. มาแล้ว mari dah. Oh, mana ikan? Mana? Eh? Oh, boleh dah. เสื้อส้มได้ baju ni mau boleh dah. ตัวใหญ่มีไหมมีเปิดน้ำกี่วันไม่รู้เปิดน้ำน่าจะหลายวัน ถ้าจับปลาฉลามอร่อยเนี่ยบอกให้ผมได้62 โลปลาหรือว่าอะไรครับ